สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกิ๊งจะมานำฝึกสุริยนมัสการแบบ original นะคะ เริ่มเลยนะคะ เราจะยืนอยู่บนหัวอาสนะ ห่างจากอาสนะหนึ่งฝ่าเท้า ยืนในท่าเตรียมนะคะ นิ้วโป้งชิด ส้นเท้าห่าง ยืนเปิดหัวไหล่ค่ะ เขม่วท้อง ม้วนก้นกบ หายใจเข้าหงายฝ่ามือข้างลำตัวในท่าภูเขา หายใจออกพนมมือกลางอก หายใจเข้าชูมือขึ้น แอนหลังผลักสะโพกหนีบก้นไว้ค่ะ หายใจออกเขม่วท้องโน้มตัวลงมาวางมือข้างฝ่าเท้า กดอกท้องแนบต้นขา ศีรษะจรดเข่า หายใจเข้าเงยหน้าก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่าขวาเท้าราบอกเปิดหน้าเชิด กลั้นหายใจก้าวซ้ายคู่ขวาในท่าแพลงก์ หายใจออกวางเข่าวางอกวางคางหนีบศอก หายใจเข้าเลื่อนลำตัวยกขึ้นในท่างู หมุนหัวไหล่บีบสะบักแอนอก หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูงในท่าสุนัขแลลม หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาด้านหน้าวางเข่าซ้ายเท้าราบอกเปิดหน้าเชิด หายใจออกก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวา กดอกท้องแนบต้นขาศีรษะจรดหน้าแข้งค่ะ หายใจเข้า ชูมือขึ้นแอนหลังผลักสะโพก หายใจออกพนมมือกลางอก หายใจเข้าชูมือขึ้น แอนหลังผลักสะโพกค่ะ หายใจออกเขม่วท้องโน้มตัวลงมาวางมือข้างฝ่าเท้ากดอกท้องแนบต้นขาศีรษะจรดเข่า หายใจเข้าเงยหน้า ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังวางเข่าซ้ายเท้าราบอกเปิดหน้าเชิดค่ะ กลั้นหายใจก้าวขวาคู่ซ้ายในท่าแพลงก์ ตัวตรงหลังตรงขาขนานพื้นตามองตรงค่ะ หายใจออกวางเข่าพอดีสะโพก วางอกวางคางหนีบศอกข้างลำตัว หายใจเข้าเลื่อนลำตัวแล้วยกขึ้นในท่างูหมุนหัวไหล่บีบสะบักแอนอก หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูงในท่าสุนัขแลลม หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าวางเข่าขวาเท้าราบอกเปิดหน้าเชิด หายใจออกก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้าย กดอกท้องแนบต้นขาศีรษะจรดเข่า หายใจเข้าชูมือขึ้น แอนหลังผลักสะโพกค่ะ หายใจออกพนมมือกลางอก หายใจเข้าชูมือขึ้นค่ะ แอนหลังผลักสะโพก หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลงมาวางมือข้างฝ่าเท้า กดอกท้องแนบต้นขา หายใจเข้าเงยหน้าก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่าขวาเท้าราบอกเปิดหน้าเชิดค่ะ กลั้นหายใจก้าวเท้าซ้ายคู่ขวาในท่าแพลงตัวตรงหลังตรงค่ะ หายใจออกวางเข่าวางอกวางคางหนีบศอกค่ะ หายใจเข้าเลื่อนลำตัวยกขึ้นในท่างู หมุนหัวไหล่บีบสะบักแอนอก หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูงในท่าสุนัขแลลม หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาด้านหน้าวางเข่าซ้ายเท้าราบอกเปิดค่ะลดสะโพกลงต่ำ หายใจออกก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวา กดอกท้องแนบต้นขาศีรษะจรดเข่า หายใจเข้าชูมือขึ้นแอนหลังผลักสะโพกหนีบก้น หายใจออกพนมมือกลางอก หายใจเข้าชูมือขึ้นแอนหลังผลักสะโพก หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลงมาวางมือข้างฝ่าเท้ากดอกท้องแนบต้นขา หายใจเข้าเงยหน้าก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังวางเข่าซ้ายเท้าราบอกเปิดค่ะ กลั้นหายใจก้าวขวาคู่ซ้ายแพลงตัวตรงหลังตรง หายใจออกวางเข่าพอดีสะโพกวางอกวางคางหนีบศอก หายใจเข้าเลื่อนลำตัวยกขึ้นในท่างูหมุนหัวไหล่บีบสะบักแอนอก หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูงในท่าสุนัขแลลม หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าวางเข่าขวาเท้าราบอกเปิดค่ะ หายใจออกก้าวเท้าขวาคู่ซ้ายกดอกท้องแนบต้นขาศีรษะจรดเข่า หายใจเข้าชูมือขึ้นแอนหลังผลักสะโพกหนีบก้นไว้ หายใจออกพนมมือกลางอก หายใจเข้าหงายฝ่ามือข้างลำตัวในท่าภูเขาค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง ปลายเท้าขวาเสียงเฉียง สี่สิบห้า องศา สะโพกและลำตัวเราจะหันไปด้านหน้า พยายามเปิดไหล่ เขม่วท้องนะคะ ขาด้านหลังตึง หายใจเข้าเราวาดมือทั้งสองข้างขึ้น ประกบฝ่ามือค่ะ หายใจออกค่ะ ยืดอกขึ้น และลดสะโพกต่ำลง ในท่านักรบหนึ่ง หายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าค่ะยืดขาซ้ายให้ตึง หายใจออกเราโน้มตัวลงค่ะ ให้ลำตัวและแขนขนานพื้นตามองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ วางมือข้างฝ่าเท้า กดอกท้องให้แนบต้นขา ศีรษะจรดหน้าแข้งค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกเรางอเข่าซ้าย เก้าสิบ องศาค่ะ มือซ้ายอยู่ที่เดิมวาดมือขวาขึ้น หายใจเข้าลึกค่ะ เปิดหัวไหล่ เปิดสะโพกขวาค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกแล้วยกลำตัวขึ้น แขนยังคงขนานพื้นในท่านักรบสองนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราจะลดสะโพกให้ต่ำลง แขนทั้งสองขนานหัวไหล่ ตามองตรงไปทางมือซ้าย หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกเราจะลดสะโพกลงค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ มือขวาแตะน่องขวามือซ้ายยืดขึ้นไปค่ะ ตามองตามมือซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกเรายกลำตัวขึ้น แขนยังคงขนานพื้น จากนั้นนะคะเรายืดขาซ้ายให้ตึง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราจะเอียงตัวไปทางซ้าย เหมือนมีใครดึงแขนเรานะคะ จากนั้นเราวางมือซ้ายลงที่พื้นหรือที่ข้อเท้ายกมือขวาขึ้นในท่าสามเหลี่ยม หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว พยายามเปิดหัวไหล่เปิดสะโพกขวาค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกแล้วยกลำตัวขึ้นนะคะ เกร็งขาด้านซ้ายไว้ จากนั้นนะคะ เราวางมือลง ปิดขอบเท้าด้านซ้าย ตั้งลำตัวให้ตรงเปิดหัวไหล่แขม่วท้องม้วนก้นกบ หายใจเข้าค่ะละวาดมือทั้งสองข้างขึ้น ท้องแขนแนบหลังหู หายใจออกแขม่วท้องแล้วเราโน้มตัวลง ให้ลำตัวและแขนขนานพื้นตามองตรงไปด้านหน้า น้ำหนักจะอยู่ที่ขอบเท้าทั้งสองข้าง หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกวางมือไว้ที่พื้นยืดแขนให้ตึง จากนั้นเราหายใจเข้าค่ะ เราวาดมือขวาขึ้นบิดลำตัวไปทางขวา หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกวางมือขวาลงค่ะ หายใจเข้ายกซ้ายขึ้น บิดลำตัวทางซ้ายนะคะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกวางมือซ้ายลงค่ะ จากนั้นหายใจเข้าเงยหน้าเชยคางหลังตรงยืดแขนให้ตึง หายใจออกแขม่วท้องค่ะ แล้วโน้มตัวลงหนีบศอกไว้ ให้ศีรษะดิ่งลงพื้น ขยับฝ่ามือเข้ามานะคะ ขาทั้งสองตึง ท่านี้เหมือนท่าพัก เราจะได้ โน้มตัวลงมานะคะ ให้ศีรษะดิ่งลง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าค่ะ เงยหน้าเชยคางหลังตรงยืดแขนให้ตึง หายใจออกมือขวาจับเอวขวามือซ้ายจับเอวซ้าย หายใจเข้าค่ะเกร็งหน้าขานะยกลำตัวขึ้น หายใจออกวางมือลงข้างลำตัวผ่อนคลาย ทีนี้เรามาทำอีกครั้งนะคะ เปิดขอบเท้าด้านขวา ในท่านักรบหนึ่ง ขอบเท้าด้านซ้ายเฉียง สี่สิบห้า องศา หายใจเข้าค่ะละวาดมือทั้งสองข้างขึ้นประกบฝ่ามือ หายใจออกเราจะยืดอกขึ้น ลดสะโพกลง หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่ะ หายใจเข้าเรายืดขาขวาให้ตึง หายใจออกเราโน้มตัวลงค่ะ ให้ลำตัวและแขนขนานพื้นตามองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าลึก หายใจออกวางมือไว้ข้างฝ่าเท้ากดอกท้องให้ชิดต้นขาศีรษะจรดแข้ง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ เรายกลำตัวขึ้น วาดมือไปในท่านักรบสอง หายใจเข้าลึกนะคะ หายใจออกเราจะเปิดไหล่ เปิดสะโพกค่ะ ให้ขนานกับอาสนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ลดสะโพกลง หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกมือซ้ายแตะน่องซ้ายมือขวายืดขึ้นไปค่ะ ตามองตามมือขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกเรายกลำตัวขึ้นแขนยังคงขนานพื้น จากนั้นเรายืดขาขวาให้ตึงนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เราจะเอียงตัวไปทางขวา เหมือนมีใครดึงแขนเรานะคะ จากนั้นวางมือไว้ที่ข้อเท้าหรือไว้ที่พื้นยืดมือซ้าย ตามองตามมือซ้ายค่ะ พยายามเปิดไหล่ซ้ายเปิดสะโพกซ้าย ในท่าสามเหลี่ยม หายใจเข้าค่ะ หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ แล้วยกลำตัวขึ้น แขนยังคงขนานพื้น จากนั้นเราวางมือลงปิดขอบเท้าด้านขวานะคะ ตั้งลำตัวให้ตรง เปิดหัวไหล่ แขม่วท้อง ม้วนก้นกบเข้ามาค่ะ หายใจเข้าค่ะวาดมือทั้งสองข้างขึ้น ท้องแขนแนบหลังหู หายใจออกแขม่วท้องค่ะโน้มตัวลง ให้ลำตัวและแขนขนานพื้นตามองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าลึก หายใจออกวางมือลงไว้ที่พื้นยืดแขนให้ตึงค่ะ หายใจเข้าเราวาดมือขวาขึ้นบิดลำตัวไปทางขวา หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกวางมือขวาลงค่ะ หายใจเข้าเรายกมือซ้ายขึ้นบิดลำตัวทางซ้าย หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกวางมือซ้ายลง หายใจเข้าเงยหน้าเชยคางหลังตรงยืดแขนให้ตึงค่ะ หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลงค่ะ ให้ศีรษะดิ่งลงพื้นขยับฝ่ามือเข้ามา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าเงยหน้าเชยคางหลังตรงยืดแขนให้ตึงค่ะ หายใจออกมือขวาจับเอวขวามือซ้ายจับเอวซ้ายเกร็งหน้าขาค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกวางมือลงข้างลำตัวผ่อนคลาย ทีนี้เราเปิดขอบเท้าด้านซ้าย หันสะโพกและลำตัวนะคะ ไปทางซ้าย ขยับฝ่าเท้าเข้ามานิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราวาดมือทั้งสองข้าง พนมหลังไว้ หายใจเข้าลึกค่ะ ยืดอกขึ้น หายใจออก แขม่วท้อง โน้มตัวลงค่ะ ให้ท้องและอก ชิดต้นขา ศีรษะจรดหน้าแข้ง พยายามเปิดหัวไหล่ค่ะ บีบสะบักไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกยกลำตัวขึ้น จากนั้นวางมือผ่อนคลาย สลับข้างนะคะ เราเปิดขอบเท้าขวา หันสะโพกและลำตัว ไปทางขวา วาดมือทั้งสองข้าง พนมไว้ที่หลัง พยายามเปิดไหล่ค่ะ เปิดอก หายใจเข้าค่ะ ยืดอกขึ้น หายใจออกแขม่วท้องค่ะ โน้มตัวลง ให้ลำตัวชิดต้นขา ศีรษะจรดหน้าแข้ง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกเรายกลำตัวขึ้น จากนั้นผ่อนคลาย เก็บเท้าเข้ามานะคะ อันนี้เป็นการ ฝึก สุริยนมัสการ และ เป็นอาสนะในท่ายืน ซึ่งจะต่อเนื่อง เป็นการ ฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยท่าอาสนะควบคู่ไปกับลมหายใจ จะมีประโยชน์ กับร่างกาย มีสุขภาพที่แข็งแรง มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และ ที่สำคัญ ระบบการหายใจ ระบบ การไหลเวียนโลหิต ในร่างกาย จะหมุนเวียนได้ดีขึ้น วันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ